เราทุกคนต่างก็วิ่งไล่ตามความสุขกันทั้งนั้นใช่ไหมครับ ความสุขจากการได้เห็นของสวยๆ งามๆ ได้ฟังเพลงเพราะๆ หรือว่าได้กินของอร่อยๆ แต่เคยฉุกคิดกันบ้างไหมครับว่า ความสุขที่เราไล่ตามกันอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะมีราคาบางอย่างซ่อนอยู่ ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้ นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ว่าไอ้เจ้าความสุขที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย มันมีด้านมืดซ่อนอยู่จริง ๆ หรือเปล่า แล้วถ้ามันมีหน้าตาของมันเป็นยังไงกันแน่ คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ความสุขที่เราได้จากประสาทสัมผัสเนี่ย มันมักจะอยู่กับเราไม่นานเลย แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ บ่อยครั้งมันกลับนำมาซึ่งความขัดแย้ง ความกังวลใจตามมาทีหลังอีกต่างหาก ซึ่งมันก็ไปตรงกับแนวคิดในทางพุทธศาสนานะครับ ที่บอกไว้เลยว่ากามเนี่ยความสุขมันนิดเดียว แต่ความทุกข์ที่ตามมาน่ะสิ มันเยอะกว่ามาก ทีนี้เพื่อที่เราจะไขปริศนานี้ได้ เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่ากาม ในมุมมองของพุทธศาสนากันให้ชัดๆก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องความปรารถนาทางเพศที่เราเข้าใจกันทั่วๆไปเยอะเลยครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาแบ่งกามออกเป็นสองด้าน ด้านแรกคือวัตถุกามครับ ก็คือสิ่งของภายนอกทั่วๆไปเลย รูปสวยๆ เสียงเพราะๆกลิ่นน้ำหอมที่เป็นเหมือนเหยื่อล่อของโลก แต่อีกด้านหนึ่งที่สำคัญกว่ามากๆ คือกิเลสกาม อันนี้แหละครับคือตัวปัญหาจริง ๆ มันคือความอยาก ความโลภ ความยึดติดที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง เป็นเครื่องผูกมัดใจของเราเอาไว้ เอาละครับ หัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อุปมาสิบอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงใช้สอนนะครับ ต้องย้ำตรงนี้ก่อนว่าท่านไม่ได้เล่าให้เรากลัวนะ แต่เพื่อให้เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นเหมือนเครื่องมือทางจิตวิทยา ที่จะช่วยให้เรามองเห็นราคาที่ซ่อนอยู่ของความอยากในใจเราได้ชัดขึ้น เรามาเริ่มกันที่อุปมาแรกเลยนะครับ เรื่องโครงกระดูก ลองนึกภาพตามนะครับ เขาเปรียบความอยากของเราเนี่ยเหมือนกับหมาที่หิวโซมากๆ แล้วไปเจอโครงกระดูกเปล่าๆที่ไม่มีเนื้อติดอยู่เลย มันก็พยายามแทะแทะภาพนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วหมาตัวนั้นมันไม่ได้สารอาหารอะไรเลยนะ ได้แค่รสชาติน้ำลายของตัวเอง สุดท้ายเป็นไงครับ พวกแค่เหนื่อยเปล่าหมดแรงไปฟรีๆ แต่ท้องก็ยังไม่อิ่มเหมือนเดิม นี่แหละครับ อุปมานี้เลย สะท้อนถึงธรรมชาติของความอยากที่ไม่เคยรู้จักพอ มันให้คำมั่นสัญญากับเราซะใหญ่โต แต่เอาเข้าจริง กลับมอบให้เราเพียงน้อยนิด แล้วก็ทำให้เราต้องวิ่งหาไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด
มาดูกันต่อที่อุปมาเรื่องที่ สอง กันเลยครับ
อุปมาเรื่องต่อมาคือ ชิ้นเนื้อครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีเหยี่ยวตัวหนึ่งเนี่ยไปคาบชิ้นเนื้อมาได้ แต่ทันทีที่มันได้ของที่อยากมาครอง มันกลับถูกนกตัวอื่นๆ ที่อยากได้เหมือนกัน รุมจิกตีแย่งชิง การที่มันยึดของที่อยากได้ไว้กับตัว กลับทำให้มันกลายเป็นเป้าโจมตีซะอย่างนั้น นี่เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ว่าความอยากนี่แหละ ที่เป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งในสังคม มันเปลี่ยนของรางวัลที่เราอยากได้ ให้กลายมาเป็นต้นตอของอันตรายได้ในพริบตา เอาละครับมาถึงหนึ่งในภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังที่สุดกันบ้าง นั่นก็คืออุปมาหลุมถ่านเพลิงครับ โอ้โห แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับว่าเหมือนเรากำลังถูกพลังอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ฉุดกระชากให้เดินเข้าไปใกล้หลุมถ่านที่ร้อนระอุมากขึ้นเรื่อยๆ ที่น่ากลัวก็คือ บางทีอันตรายนั้นมันไม่ได้เห็นเป็นเปลวไฟลุกโชนอยู่ตรงหน้าเราเสมอไปนะครับ หัวใจสำคัญของอุปมานี้ก็คือ ไอ้เจ้าพลังที่ฉุดกระชากเราอยู่นั้น มันก็คือความอยากในใจเรานี่เองครับ ที่คอยลากเราไปสู่สถานการณ์ที่ท้ายที่สุดแล้วจะนำมาซึ่งความเจ็บปวด ถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะยังมองไม่เห็นอันตรายนั้นเลยก็ตาม พอเราได้เห็นอาการผ่านอุปมาต่างๆ ไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูการวินิจฉัยที่ลึกลงไปอีกขั้นกันดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วกับดักทางจิตวิทยาของความอยากเนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ มีคำเปรียบเปรยหนึ่งที่ลึกซึ้งมากๆเลยครับ ท่านบอกว่า คนที่ตกอยู่ในความอยากก็เหมือนกับคนเป็นโรคเรื้อน ที่รู้สึกดี รู้สึกสบาย เวลาที่ได้เกาแผลของตัวเองเหนือเปลวไฟ มันรู้สึกดีก็จริงนะครับ แต่มันก็แค่ชั่วครู่ชั่วยาม แล้วการกระทำนั้นแหละ ที่กลับไปซ้ำเติมให้แผลมันอักเสบและลุกลามหนักกว่าเดิมอีก พอเราฟังมาถึงตรงนี้เนี่ย อุปมาแต่ละอย่างโอ้โห อาจจะฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ จริง ๆ แล้วเป้าหมายของเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยไม่ใช่การทำให้เรากลัวเลยแม้แต่น้อย แต่ท่านเปรียบว่ามันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นวัคซีนทางใจนะครับ คือฉีดเข้าไปเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราต่างหาก แล้วเราจะนำความเข้าใจนี้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ยังไง ขั้นแรกเลยก็คือ ใช้เรื่องเล่าเหล่านี้แหละครับ คอยเตือนใจให้เราเห็นราคาที่ซ่อนอยู่ของความอยาก ในขณะที่มันกำลังเกิดขึ้นสดๆเลย จากนั้นก็ค่อยๆ ฝึกใจให้สมดุล ให้มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับทุกสิ่งเร้าที่ผ่านเข้ามา และสุดท้ายเราก็จะสามารถค้นพบความสุขอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นความสุขที่ประณีตกว่า ลึกซึ้งกว่าที่มาจากความสงบข้างใน ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งของนอกกายที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ภูมิปัญญาโบราณหลายพันปีเหล่านี้ ก็ทิ้งคำถามง่ายๆ แต่ท้าทายไว้ให้เราได้กลับไปทบทวนการใช้ชีวิตของตัวเอง ว่าในเมื่อเรารู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อน เรายังจะเลือกเอามือของเราไปจับมันอีกหรือเปล่า